ครับสวัสดีครับมาครับได้เวลาทำการกันแล้วครับมาถึงที่ <laughs> กับกล้องเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับผม มาครับลงแหครับ นี่ครับพื้นที่นะครับ การลงไปแล้วหนึ่งครับยังเหลืออีกหนึ่งนะครับ3 คนเหมือนเดิมครับ เอาวานเลยก็ได้เอา ย่างขาเบิ้งให้วานก่อนเลย นี่ยังบัน เอา ปลูกเจ้าของเสต่อ โอ้เล่นแหเผากันเถอะวะโคตรแล้ว
ดอก
เอา
วัน
ที่เจียวนี่บ่ ขอย่างไปเอาได้หรอกเนาะ
จะไปดีได้อะไรดอก
เอาวานสิบันเอาวานนะ
ได้ละพี่น้อง
ไปครับ ลงแหกันครับ เวลาลงก็คงจะถ่ายไม่ได้ครับไปครับ ไปดูปิ้งปลาอีกทีนะครับผม พี่น้องปิ้งปลากับปิ้งปลา นะครับ บ่าย โมงกว่าแล้วครับเนี่ยเพิ่งจะนึกถึงกินข้าวเนี่ย ดูครับดู <laughs> บรรยากาศ ปลาเข็มปลาจะทงก็มีนะครับปลาเข็มปลาจะทงภาษากลางเขาเรียกปลาเข็มนะครับเนี่ย ปลาเข็มปลาจระเข้ แต่บ้านผมเรียกปลาจะทง
ตายเขา ประมาณ2 ตัวบ่
ก็นั่นแล้วก็จังว่ามึงอย่าเฝ้าหนีเอาให้ได้สองตัวอยู่หันมันหลุดพกกูจ้ะ
นั่นเด้
<laughs> นี่ปลาหลุดพกความโว้ย นายดิ
ตายเลย
มันหากูเมื่อวานมันหันคือบ่พอ
ลอยไปลอยมาอย่างนั้นสิตายเลย ปล่อยไป
บ่อนซุ่มหลุดออกจากตาแหบ่เนาะนี่
ร้อยคนปุ่น
ปลาขาวซุ่มหลุดออกจากตาแห
ตัวที่มันเป็นน้อย
ซุ่มหลุดตาแหแล้วมันบาดเจ็บ
ต้นตัวยังไง
อีง่ายกูท่านลงน้ำให้กูเอาลงในหน้าสิ
บ่ได้ห้ามตัวได้หรอ
เอามาแต่แม่
นี่กูจะเอาลงล่อนี่ดอกนี่มีแหบ่
ว่านเนี่ยบ่มีเลยล่ะแห
พุ่นน่ะบ่อนอยู่พุ่น
คือการไป
ว่านมาแต่แม่
อันคือไปไม่ไผ่นี่ยกไปหาไปใหม่ เนี่ยข่อย มันก็ว่าบ่แจก
นี่กูอยู่ว่านล้อของคุณ
มันก็ว่าบ่แจกเดี๋ยวว่าไปจ้ะ มันก็ว่าบ่แจกเนี่ย
เพราะว่ากูได้สู้มันก่อกูอันสูงมันแล้วเมื่อวานมันสิเสียใจ
เอาไปบ้านไปบ้าน
มันเขาว่าแจกในบ้านนะจ๊ะ
นั่นนี่มันบ่อนอยู่นั่นไปบ้านนั่น
เป็นบ่อนที่ทำบ้านยังเว้ยบ่อนที่ทำเขาเอา
แม่นไว้จังซั่นเนาะ ที่เสียหลายผืนฟานอยู่บ่
แต่ก็แล้ว
สี่สามพื้นสี่พื้นก็ตึกไปซะแม่
บ่ได้ว่าเยอะ
ทำเวลาเด้เนาะ
บ่คือหลายคนนี่ก็หลายคนจังผู้ละพื้นก็พออันนี้สามคนหนึ่งใส่ลงไปซะแม่
แท้หาที่แต่นี่ติ
แห้งใช่ไปนะ แห้ง
บ่คันหลายคนมันจังบ่มีหม่องเป็นตะวานคันหลายคนนั่น
หลายคนมันยังวันแหวันเนี่ย
มีหม่องว่านมีแต่แหกำไว้กำไว้แน่บ่อนแล้วบ่ได้ว่านบ้านบ่อนแล้วบ่ได้ว่านยากตัว คันสามคนซำนี้มีพื้นที่ว่างอยู่ก็ลำมันจะไป ไปว่าหยัง
ว่าเอาอีง่ายลงใส่นี่เลย ขาวร้อยยำยำยิง
ใช่ว่า
โปหัดพร้อมต้น <laughs> หาวหาวมือนี่ขึ้นมาแล้วยังอยากว่านอีกเอ้ย โพดแล้ว
พ่อปลาพ่อปลา พ่อปลา พ่อปลาหาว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 
เดี๋ยวอันบ่ละกู
มันกรอบ
เอาไม้ลงไป สางขึ้นแล้วก็เอาลงไปว่าน
ดึงแห้งจะดึงค่อย
ลำมัน
ๆไม่เห็นจะบอก
เอา
ดึงค่อยๆนะ
โอ้หอมตัวไปปิ้งปลาไหม
หอมตัวนี้ตัวนี้แซ่บ
หอมห่วยๆเลย
ตัวนี้แซ่บหอม
ปลาตัวใหญ่กำลังพอดี ปิ้งแซ่บ
มันที่ว่ามันติงหนูนั่น
ๆนี่โลนละ ใช้มันโลด
นางไปจักหน่อยพ่อเห็นค่อย เหยียบเหยียบเหยียบแห้งไปเลย เหยียบแห้งหวานเลย มันไปเสียน โอ้
บ่ถนัดแม่ว่า
วิ่งวันแล้วหันข้าปลาหลาดนี่หว่าอีข้าวไปถึง
หลุดศอกพี่น้องสิหลุดศอก ไป
ตาย
ตายนก เขา
นกเข้า
โอ้ปลาคอนี่คือดีแน่เลยปวดรถ
เอ้ยนั่น
นั่นนั่นปลาเขาเต้นทุกวัน ปลาเขาความมัน มา ตัวนี้แหละขัน
ปิ้งปลาครับปิ้งปลา แซ่บ ปลาจะท่งก็มีเด้อปลาจะท่งปลาเข็มปลาจระเข้ ครับมา ปิ้งปลาแซ่บๆกันเลยครับ
มันคิดคือว่าแซ่บแต่มันนัวได้ปลานี่เนาะ
หอมกูเช็ดดมเมื่อกี้ หอมมั้ย
อืม
มันเป็นปลาหอมปลานี่ก็
จะเข้าจะถามหา ที่ถอดมือ ด่างกระบอก
น่ะ
ข้าวอยู่ดูแกงจับ
อ๋อ โอ้โหหมูเนี่ยมีผมโกโลเลย ปลาคอเจ้า
อืม ยิงเข่าจะช่วงปลา
กูบอกมันฟันออกฟันออก
อืม
นี่เอามีดไปเสียบไว้ซื่อ
ไฟบอกอย่างคุณเอาไปเฮ็ดหนึ่งปลาอยู่
ครับครับข้าวบ่ายสอง ครับมาดูความหมานครับ ดูความหมานวันนี้ครับดูครับ นี่ธรรมดาครับ หลายตัวครับหลายตัววันนี้มีตัวใน ของใหญ่สองตัวครับความหมานครับสุดยอด มีแค่นี้แหละครับวันนี้สรุปงานกันเลยทีเดียว ครับ ดู นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเนี่ย ธรรมดาโอ้กระสูบหลายตัวด้วย โอ้กระสูบนี่ว่าแหลกคา เนาะ <laughs> ความหมายของแต่ละคนครับไปครับ กลับแล้วครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ